รถหล่อสายบุญเมืองพยัคฆ์ครับรอทั้งนั้น ตุ่มโฮมครั้งที่2อำเภอพยัคฆ์ครับ เอา สวัสดีครับ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเจ้านมเย็น <laughs> เอาโอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้อยู่ที่งานบุญอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับอยู่ที่บ่อดิน โอ้มาใส่ดินกันละวันนี้ งานนี้มีฮาครับ โอ้ย <laughs> โอ้ย ฝุ่นเยอะครับมองไม่เห็นเลย ทีเด็ดทีเด็ด เอาเข้าบ่ออีกหนึ่งคันครับ รถนายส้มโอ้ย500ตัวเร่ง โอ้ งานนี้บอกเลยว่ามันครับเป็นทรายกระเด้าครับสายขาวทรายแก้วนะเขาเรียกครับ เอา ถึงคิวของเสียนุครับ ตัวร้ายเมืองพยัคฆ์ครับ โอ้นิ่มๆเว้ย เอา ขยับขยับขยับเคลื่อนย้ายเข้าบ่อเรื่อยๆครับ โอ้มีแต่คันหล่อๆครับสายบุญเมืองพยัคฆ์ โอ้ เสียงท่อลั่นๆเลยครับ ราวไฟคันนี้สุดจัดเลย มีเครื่องเสียงด้วย รอเลย กระบะมีเนียมครับ ทีเด็ดทีเด็ดบ้านโคก มีแต่คันหล่อๆเว้ย สายบุญภาคอีสานครับ จัดหนักจัดเต็มครับ6 ล้อยาง825ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเน้นต่อครับ เป็นรถเก่านอกญี่ปุ่น นำมาบิ้วใหม่นะโซนภาคอีสาน โอ้รถหล่อครับ รถนอกกระแสด้วยสายแข็งเมืองพยัคฆ์ เอาเจ๊แป้งสั่งลุยครับ สอสุนันท์ วิกเตอร์แต่แป้งหน้าโดครับ งามงามงามเว้ย แต่ละคัน เอ้า จากอู่ปัญญารุ่งเรืองครับส่งเข้าประกวดคันนี้ เอ้ยติดเทอร์โบด้วยเครื่องเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปถามนี่ เอ้า มันก็ยังมา เครื่องเท่าไหร่นี่
150ครับ
150บางเทอร์โบเหรอ
มันเป็นเครื่องรถห้างแท้ครับพวก
อ๋อ
150 SQR ครับ
อ๋อเป็นเครื่อง150ของไอ้ NQR สุดยอดยอดครับได้ remap ไหม
ไม่ครับมันเป็นปั๊มสายครับ
อ๋อปั๊มสาย คันนี้สุดจัดเลยรอราวไฟโอ้โหเยอะมากครับจัดมาเพื่องานบุญโดยเฉพาะนะ
ขอฟังเสียงท่อหน่อย
โอ้ย สายปั้นก็มีครับ NQR NPR เอ้ยโหดๆเลยนะ วัยรุ่นวุ่นวายครับ เสียนุสั่งถอยแล้วครับเพราะว่าข้างในเต็ม
รถล้าพวกวัดออกไปเอาญาติเราตำกัน
<laughs> รออยู่นี่แหละ นี่ครับเข้ามาจอดภายในบริเวณบ่อดินครับเริ่มตักดินแล้ว โอ้โห อุ้ย โอ้ เสียงแตร เอาอีกแล้ววะพี่บุญ <laughs> เสียงแต่ โอ้ยแต่ละคันรอโหดๆเลย โอ้ย รอเลยเสียงแต่หวานๆเลย รถรอสายบุญเมืองพยัคฆ์ครับรอทั้งนั้น เอา นี่อีกหนึ่งคันครับทีเด็ด วันนี้น่าจะมีเกือบร้อยครับ สุดจัดเลย ยาวเลยลูกเพะ รถตักของงานบุญวันนี้ก็เป็นซานนี่ SY 1354ครับ จากเด็กบ้านโคกครับโอ้ย แจ่มๆครับ เหลือๆครับคันนี้รถคอนเทนต์ <laughs> ใช่ไหมเซนุคันนี้รถคอนเทนต์นะ
ลงมาเต็น
<laughs> รถคอนเทนต์ครับคันนี้เดี๋ยวจะ กระเด้าทรายให้ดูครับ เอา ใส่กัน งามๆเลยครับวันนี้ทำบุญครับ
อำเภอพยัคฆ์ครับอำเภอพยัคฆ์ กำลังทยอยครับกำลังทยอยใส่ดินครับ อันนี้คันที่สองครับกำลังเดินทางครับ คันที่สองกำลังเดินทาง
เป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกครับที่โอลีฟสายมันได้ถ่ายงานบุญของโซนภาคอีสานครับปกติถ่ายแต่แถวภาคกลางครับ โอ้ย รถโซนภาคอีสานนี่หล่อๆทั้งนั้นครับ เอา เรียบร้อยครับรถคอนเทนต์ตัวร้ายเมืองพยัคฆ์ผมว่าแล้ว <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ยแรงว่ะ ตัวแรงครับ หรือว่าตัวร้ายเมืองพยัคฆ์ดูครับเรายูทูบเบอร์ เอ้า โอ้คันนี้น่ารอครับกันชนยกได้นะ เป็นทรายกระเด้าครับ รถหลายสายพันธุ์หลายค่ายครับหลายสำนัก มารวมตัวกันในงานบุญอำเภอพยัคฆภูมิวิสัยครับ
เกียร์หกแล้วลูกแพ้ เกียร์หก
ใส่เกียร์หก
เกียร์หก ก็ขยับมาข้างหน้าหน่อย
ออกไปไกลๆหน่อยสักพังหน่อยว่า
ไม่ออกแล้วออกหรือเปล่า แบบนี้ เรียบร้อยครับ อยู่เลยครับเจอไฟกระเด้าเข้าไป
มันต้องอยู่อีกข้างหนึ่งจะได้เดินได้
โอ้ย ฝุ่นเต็มหน้าเลย
เลยแรงเลย ไม่เหลือหรอกนี้
โอ้ได้แค่นี้ครับ
ให้แมคโครตั้งค่าไหม
โอ้ รถรอครับสายบุญเมืองพยัคฆภูมิพิสัยครับวันนี้ เอารถตักมา2 คันครับ เป็นซานนี่ SY 135C ทั้ง2 คันเลยครับ ทีเด็ดเสียคิดครับ สวยสวยสวยคันนี้เมกาคันนี้ รอเลยครับ แจ่มแจ่มครับสายบุญ โซนภาคอีสานครับ นี่มาดูคันนี้ครับ ทีเด็ดทีเด็ดหล่อๆเลย ทีมงาน ซอโบทีมครับ โอ้ยสีนี้ บาดใจ บาดใจสาวๆครับ หล่อๆเลย ลาวไฟ แปลงหน้าเป็น โดมิเนเตอร์ครับ เราชมรถแรงๆรถสวยๆ6 ล้อดัมซิ่งโซนภาคอีสานครับ วันนี้เป็นเลิกงามยามดีครับงานบุญ โอ้ ใส่เยอะเหมือนกันครับ โอ้ เสียงท่อนี่แสบตาครับแต่ละคัน เอา ไร เอ้ายังไม่พอ <laughs> ยังไม่พอขอเพิ่มครับ เอา โอ้ยออกนิ่มๆเลยครับ สีชมพูกาบเพชร หินล็อกหินล็อก อุ้ย แปดมาก เสียงท่อโคตรแปดครับ สายแข็งเมืองพยัคฆ์ครับ ของแท้เมืองพยัคฆ์โอ้ย สวยๆเลยแต่ละคัน มาดูคันนี้ครับ ซอโบทีมครับสายแข็งเมืองพยัคฆ์ ติดเคซี่บัตไทยแลนด์ครับ โอ้รอนะคันนี้เมกาครับ รถไฟรถไฟ เอ้านี่ใครนี่ สวัสดีครับเสี่ยโต้ง
สวัสดีครับผม
โอ
โอ้
ย
เจอกัน
เจอกันเลย
จนได้อ่ะ <laughs> สายบุญครับสายบุญวันนี้
<laughs> สายบุญเจอกับเสี่ยโต้ง สามชาครับ
ครับ <laughs> ฝากติดตามช่องเล็กๆด้วยครับ
<laughs> ไม่เล็กแล้วใหญ่แล้ว คนดูเป็นล้านเลย
เป็นร้านก็ไม่เยอะครับแค่คลิปสองคลิปแค่นั้นแหละ
<laughs> เอามาชมรถกันต่อครับ โอ้ยทีมงานนี้รถหล่อรถหล่อรถไฟด้วย ดู สายบุญเมืองพยัคฆ์ครับ หลากหลายค่ายหลากหลายทีมงานครับมาเจอกันมาลุม มาตุ้มโฮมกันวันนี้ ตุ้มโฮมครั้งที่2อำเภอพยัคฆ์ครับ เอ้ยหล่อๆเลย ไทยอูช่างอัน รถคันนี้ใหม่เหลือเกินครับ เอา ยาวๆมา โอ้ยนี่ FC 9J ครับยูโร 3ห้างแท้ เห็นแล้วเห็นแล้ว ปกติ รถโซนภาคอีสานนะครับรถโซนสารคามสุรินทร์ก็จะเป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นครับเป็นรถต่อ สัดส่วนใหญ่นะเนี่ยผมเพิ่งเจอครับ อันนี้โดมิเนเตอร์แท้ครับห้างแท้เลย FC 9J รอนะครับ ดู ซอโบทีมครับ สายแข็งเมืองพยัคฆ์ เนี่ย รอนะครับ แต่งคลีนครับ กระบะสามมิตร เอาไปแล้ว